โตแม Sue Tai Dam
ก็คือโตพยัญชนะนั่นแหละ อ้าว แล้วหาเบิงกานั่น แล้วไปเบิงกระชาติ กะหน้ากระดาษที่ แล้วก็เสืองนำมาชัดๆ นี่ อันนี้บ่แม่นโตนี้นี่ เสืองบ่แม่นโตนี้ แต่ว่าโตนี้เป็นโตที่แกนที่สุด แต่คำว่าน้องเมื่อกี้หรอก แต่บ่แม่นเสืองโตนี้ เสืองมันอีกเสืองหนึ่ง อ้าว ก็ลองอ่านเบิ่งเลย ที่อ่านเอาฟังก่อน เฉพาะชาติอันนี้ นี่
พี่เปิดให้หน่อย
แต่พวกนี้จะมองเห็นหรือเปล่า
เปิดให้หน่อย
เปิดอะไร
เปิดหน้าเนี่ย
อ้าว ฟังให้ดี โตนี้อ่านคืออันนี้หรอก กอไก่ เขาเอิ้นโตไก่ เขาบ่เอิ้นไก่ เห็นนะ เขาเอิ้นโตไก่ เห็นนะ กอไก่ ขอกำ ขอเขา ขอเคียง ของอหงำ งองู จอเจ๋า จอจี สอเสีย สอแส หอญอหญา ญอญอ ดอดุก ดอดัว ตอตอ ตอตา ทอทอ กอไก่ ขอกำ ขอเขา ขอเคียง หองอหงำ งองู จอเจ๋า จอจี สอเสีย สอแส หอญอหญา ญอญอ ดอดุก ดอดัว ตอตอ ตอตา ทอทอ อ๋อ ฮู้จักเรื่องไหมนะ อันเนี้ยนะ เอา ทีนี้ก่อนที่เอาหลังหนังสือ เพราะว่าอันนี้มันยังเอ็ดไปหลายฮอดสามอัน เพราะว่ามันสามชาติ มันที่ฮอดสระ สระนั่นเอิ้นโตไหมมาเลย สระหนังสือนี่นะ อันผู้ Tai Dam เขาไปเอิ้นโตไหมในเวลานี้ พระเจ้านี่เสาเจ้าผ้าดำ
มาตั้งไว้
เสร็จแล้วทีนี้ เดี๋ยวเขาจิปักเบาะผ้าเปียว จะเป็นเบาะแป๋ จะเป็นคอกุดนี่นะ เขาก็จะต้องเอาไหมไปเกี่ยว ไปเกี่ยวกับผ้าดำนั่น มันนั่นจิเกิดเป็นเบาะขึ้นมา มันจะเกิดเป็นเบาะผ้าเปียวที่เป็นแสวขึ้นมา เสร็จแล้วทีนี้ พอเห็นสระมันมาผสมกับโตไหม Sue Tai Dำ โตแม่ Sue Tai Dำ เป็นขอปะออกมาเนี่ย ซึ่งโตที่น่ะ ซึ่งหญ้าที่น่ะ นี่นะ อันนี้โตหอหยอ โตเดียวนี้เด้ โตหอหยอ แล้วมาสาไม้สากับเราไม้โทสา ยังอ่านว่าหญ้า
หญ้า
ยังเป็นความหมายถึงว่ามันเป็นกอหญ้า เห็นนะ มันเป็นเจ้น แล้วทีนี้อันโตไหมนี่นะ เอามาผสมมันเป็นเสียงออกมานี่ เสียงอื่นโตไหม ก็โดยไปเอาไหมอันปักเสียวนั่นเนาะ เอามาว่า ผู้ Tai Dำมาว่ากิน เอาปื๊ดไปหน้า 2 เมื่อกี้นี้เฮาอ่านหน้า 1 นี่ เอาเบิ่งทางหนังสือนี่ อันนั้นไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อ อันเยอะ เอาดิ อ่านทางซ้ายเขาดิ ทอถุง
ทอถุง
หอนอหนู
หอนอหนู
นอนก
นอนก
บอแบ
บอแบ
บอบา
บอบา
ปอป๋า
ปอป๋า
ปอปู
ปอปู
ฝอฝา
ฝอฝา
ฟอไฟ
ฟอไฟ
หอหมอหมา
หอหมอหมา
ฮอมือ
ฮอมือ
หอยอหยา
หอยอหยา
ยอยา
ยอยา
หอลอหลัว
หอลอหลัว
ลอลี
ลอลี
หอวอแหวน
หอวอแหวน
วอวี
วอวี
หอหู
หอหู
ฮอเฮือ
ฮอเฮือ
ออ่าง
ออ่าง
อเอ็ม
อเอ็ม
ยังตกอยู่ตัวหนึ่งนี่ อันนี้พอเพียไปได้พิมพ์ใส่เนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่งมาตัวพอเพีย เอาอ่านหน้า 2 ต่อ ทอถุง
ทอถุง
หอนอหนู
หอนอหนู
นอนก
นอนก
บอแบ
บอแบ
บอบา
บอบา
ปอป๋า
ปอป๋า
ปอปู
ปอปู
ฝอฝา
ฝอฝา
ฟอไฟ
ฟอไฟ
หอหมอหมา
หอหมอหมา
ฮอมือ
ฮอมือ
หอยอหยา
หอยอหยา
ยอยา
ยอยา
หอลอหลัว
หอลอหลัว
ลอลี
ลอลี
หอวอแหวน
หอวอแหวน
วอวี
วอวี
หอหู
หอหู
ฮอเฮือ
ฮอเฮือ
ออ่าง
ออ่าง
อเอ็ม
อเอ็ม
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย ตึงเม็ดมี 38 ตัว 39 ตัวก็พอเพีย แต่ว่าไม่ได้พิมพ์มาจึงนี้
มันอยู่อันดับที่
ต่อไปที่นี่ตัวไหม ตัวไหมก็ตัวสระเนี่ยเนาะ
เขียนเนาะ เราเขียนกันแล้วจะได้จดลงไปได้
เอาเลย พร้อมเลย หน้าซ้ายก่อนเลย จิกได้ ไม่สะ
ไม่สะ
ไม่สัง
ไม่สัง
ไม่สา
ไม่สา
ไม่สี
ไม่สี
ไม่สือ
ไม่สือ
ไม่สู
ไม่สู
ไม่เส
ไม่เส
ไม่แส
ไม่แส
ไม่โส
ไม่โส
ไม่เซาะ
ไม่เซาะ
ไม่สอ
ไม่สอ
ซีกขวาเลย ซีกขวาแล้ว ไม่สอ
ไม่สอ
ไม่เสือ
ไม่เสือ
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ไม่เสือ
ไม่เสือ
ไม่สัว
ไม่สัว
ไม่เสา
ไม่เสา
โตนี่ ส่วนเอแล้ว บางคนตี้เป๋นอันน่ะ ไทยกลางนี่ จะออกมาละ ออกเสียงมาละ
เสา
ไม่เสา
ไม่เสา
คือมันเป๋นซื่อได้ มันต้องขอหูศพ มันต้องขอหูศพ ขอลิ้นเข้าไป แล้วก็กระแทกลมออกมา ไม่เสา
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 เป๋นเช่นนะ ไม่ใส
ไม่ใส
ไม่เสา
ไม่เสา
ไม่สัน
ไม่สัน
ไม่สำ
ไม่สำ
ไม่สับ
ไม่สับ
ทีนี้จี้เว้าเรื่องไม้สังสักหน่อยนี่ เนี่ย มันเป๋นตี้นะ อันบ่าไตจะถอย อันนครปฐมเลย มันจื้ออีฝัง อีฝัง แล้วแปลมาเป๋นภาษา อันน่ะ ภาษาไทยเลย กำว่าฝังเนี่ย ปรารถนา นะ ทีนี้ก็ไปบอกครับ อีฝัง มันก็บ่จะเขียนจื้อกว่าขนาด ก็ปริญญาตรีปริญญาโทเลย ตี้เขียนจื้อเรื่องฝังเนี่ย นะ มันบ่จะเอาสระก็มาเขียน ไอ้คนเขาตายตั้งเยอะแยะ ไม่ไปชื่อ ไปชื่ออีฝัง มึงก็ว่าจริงมาที่นะ นะ มึงเขียนเมื่อไหร่นะ หลานมันเขียนเมื่อไหร่ แล้วก็มีอันหนึ่งมาแต่ก็แหละ มันจื้อบ่อสัง เห็นนะ ไม้สังนี่เขียนได้ มันจื้อบ่อสัง น้ำสังเขาว่าเจ้นนะ เห็นนะ เขาเอิ้นน้ำสัง น้ำขุนอยู่ตังใต้ น้ำสังอยู่ตังเตง เขาว่าเจ้น ทีนี้มันก็บ่จักจะเขียนจื้อคือกั๋น อันบ่าสังนี่นะ ตกลงมันก็เลยเขียนสระไอไม้ม้วนแล้วสอเสือ นายใส ก็เอิ้นเจ้นนี้ เห็นนะ โตแต่มันมาถือ มันจึงต้องเป๋นไม้สังนี่ ทีนี้ว่าอันน่ะ สระของภาคกลางเซา อันน่ะ ไทยกลางนี่บ่มี ก็เลยบ่ฮู้จักจะจื้อ อันนี้มันมีหลายขอด อันสักกำว่าสางนี่เลย อันสักความเสร็จเฮือนนี่ผูกว่า หล่ำอยู่หลักหรือว่าหล่ำอยู่สางนี่หล่ำเอ๋ย หล่ำอยู่หลักแล้วสัตว์มาสาง หล่ำอยู่ต่ำอยู่ต๋ามแล้วสัตว์มาจำ ไขป้าหล่ำมาต่อ เยื้อน้อก็หลวงหล่ำมาสู กู้น้ำหาข้าวอ่อนมากิน หล่ำสะตอปอหล่ำปอปานั่นฟานบามากิน เจอเสาสินสิจิว่าจิต สางนี่แปลว่าแกม อยู่หลักก็อยู่หลักก็ละ หล่ำอยู่หลักหรือว่าหล่ำอยู่สางนี่หล่ำเอ๋ย ว่าอยู่หลักหรือว่าอยู่แกมนี่ สว่าจิต ถ้าอยู่แกมนี่ก็เข้ามา แล้วก็อาป้าหยังมาต่อ น้อก็หลวงมาสู แสดงว่าอาเจอเสาจีเสนนี่นะ เฮาผีเฮือนเจอแล้วนี่นะ มันอาหูศพรออยู่หูจองกันเลย ลุงซองอ่ะนะ เจอที่เจอศพปีปีน่ะ มันก็จีได้เข้าคอไปเลย สว่าเจนความหมายน่ะ เอาละ